สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ มาพบกับผมต้น Perfect Score เป็นไงกันบ้างครับเมื่อคืนนี้ได้ติดตามผลงานของต้น Perfect Score กันหรือเปล่านะครับสองคู่ที่จัดให้ก็มาครบมาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นสูงทางด้านของไบรตันนะครับหรือเบรนท์ฟอร์ดติดดาวที่จัดให้ไว้ ยินดีกับพี่ๆหน้าช่องกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับหยิบมาเหมือนเดิมสองคู่ชอบก็ตามกันมานะครับไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับเป็นรายการพรีเมียร์ลีกทั้งหมดแต่สำหรับใครคนไหนนะครับอยากเข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับในกลุ่มใหญ่รวมเซียน เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club add มาได้เลยทีเวนเก้าหนึ่งหนึ่งมีแอดนำหน้าหรือไม่นะครับไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยอย่างที่บอกครับว่าในกลุ่มไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวและกลุ่มตอนนี้ครับของเราเนี่ยดูแลทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กลุ่มเนาะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Club ก็เต็มไปด้วยเหล่ากูรูชื่อดังมากมายนะครับเข้ามาแล้วตัวเลือกค่อนข้างจะเยอะสายบอลสดนะครับไม่อยากให้พลาดเรารันกันตลอดอยู่แล้วประสิทธิภาพการแตกก็ดีด้วยไม่เชื่อก็ลองเข้ามาสัมผัสกันดูสำหรับวันนี้ครับคู่แรกนะครับเราจะไปกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าเตะเวลาสองทุ่มนะครับเจ้าบ้านแมนยูเนี่ยนะครับนัดที่แล้วก็ไปเสมอกับสเปอร์มาสองประตูต่อสองช่วงหลังครับดูแผ่วลงมาหนักไปทางเสมอห้านัดหลังเนี่ยชนะแค่เกมเดียวนะครับแพ้ไปหนึ่งเกมเสมอไปถึงสามนัดเลยส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยเอาเรื่องอยู่มักเล่นเกมในบ้านได้ค่อนข้างดีนะครับส่วนมากจะเก็บชัยชนะอย่างเดียวตอนนี้อยู่อันดับสี่มีอยู่หกสิบแต้มผู้เล่นพร้อมลงสนามครับมีทางด้านของแอนโทนีแรดฟอร์ดชันโชนะครับส่วนทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับนัดที่แล้วชนะฟูแล่มมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผลงานรวมเนี่ยก็ได้เรื่องเหมือนกันเล่นกันได้ดีอยู่สิบนัดที่ผ่านมานะครับชนะไปถึงแปดเกมเสมอสองไม่แพ้ใครเลยส่วนผลงานครับการเล่นเกมเยือนก็ดูไม่ขี้เหร่ด้วยอันดับหกของตารางมีห้าสิบสี่แต้มสำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีคล้ายบอลบ้านใครบ้านมันด้วยนะครับแต่มองว่าออกได้ถูกหน้าเพราะอันดับใกล้เคียงกันนะครับฟอร์มก็ดูไม่ต่างกันสักเท่าไหร่สำหรับคู่นี้ครับให้มองสูงสูงทะลุเพดานแน่นอนนะครับสามเม็ดก็อิ่มแล้วรอเยี่ยมโป้กันได้เลยสำหรับคู่ที่สองนะครับลิเวอร์พูลเจอกับทางด้านของสเปอร์เตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเนี่ยชนะเวสต์แฮมมานัดที่แล้วนะครับสองประตูต่อหนึ่งผลงานในภาพรวมเนี่ยถือว่าดูดีนะครับสิบนัดที่ผ่านมาชนะไปห้านะครับเสมอสองแพ้สามเกมเท่านั้นส่วนผลงานการเล่นเกมในบ้านถือว่าเล่นกันได้ค่อนข้างดีแพ้ยากมากๆเนาะอันดับเจ็ดของตารางมีอยู่ห้าสิบสามแต้มสามประสานแดนหน้านะครับนูเยสกักโปซาร่าพร้อมลงสนามทีมเยือนอย่างสเปอร์เสมอกับแมนยูมานัดที่แล้วนะครับสองประตูต่อสองนัดก่อนก็แพ้ลีดไปนะครับหกประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานก็ยังดูทรงๆไม่ถึงกับดีแต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะครับแต่เกมเยือนของพวกเขาเนี่ยเล่นกันได้แบบไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแพ้เยอะไปหน่อยผู้เล่นพร้อมลงสนามในวันนี้ครับมีทางด้านของซองฮึงมินแฮร์รี่เคนคูรูเซฟกี้ สำหรับคู่นี้ครับพบเจอกันมาเนี่ยเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่ทำได้ดีกว่าเกือบจะทุกๆนัด วันนี้เองเจ้าบ้านก็มาค่อนข้างแรงนะครับและไหลขึ้นไปอีกด้วย แต่วันนี้นะครับให้ยืนไปที่สเปอร์ แม้ว่าฟอร์มจะไม่เอาไหน แต่ผมมองว่ายันไหวอย่างแน่นอน ถึงแพ้แพ้ไม่ขาดแน่รอเยี่ยมโป้กันได้เลย ต้น Perfect Score ติดดาวไปที่สเปอร์นะครับสองคู่ที่จัดให้มีสูงแมนยูติดดาวสเปอร์นะครับอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ตามไปสนุกได้เลยในกลุ่มใหญ่รวมเซียน เก้าหนึ่งหนึ่ง สปอร์ตครับ แอดมาที่ทีเวนเก้าหนึ่งหนึ่งมีแอดนำหน้าหรือไม่ไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับอย่างที่บอกครับจัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นบอลสดชุดโครงการหรือเป็นตัวเน้นค่ำคืนนี้ขอให้เชียร์บอลด้วยความสนุกเยี่ยมโป้และรับทรัพย์ด้วยกันทุกๆคนฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ